Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ztv กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้หนุ่มแอมเขาจะพาพวกเราไปชมความสวยงามของทุ่งดอกไม้ติดริมเขา ที่เขาน้อย สามร้อยหกสิบ องศาอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ตามเขาไปแซ่กันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu นะครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาไกลหน่อยนะฮะที่จังหวัดพิษณุโลกครับที่อำเภอเนินมะปรางครับเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คอินนะครับกับสวนดอกไม้สวยๆนะครับที่เนินมะปรางแห่งนี้จะเป็นยังไงบ้างด้านในจะมีพันธุ์ดอกไม้ชนิดไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ภูเขาด้านหลังตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าเขาน้อยครับลูกไม่ได้ใหญ่มากนะครับและสามารถชมวิวทิวทัศน์ต่างๆได้สามร้อยหกสิบองศาก็คือเขาน้อยสามร้อยหกสิบองศาครับ บนพื้นที่สองไร่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกเป็นไร่ข้าวโพดครับแต่เจ้าของเนี่ยเขาลองเปลี่ยนแนวฮะเอาดอกไม้เมืองหนาวมาปลูกปรากฏว่า work ฮะปลูกแล้วสวยดูดีนะครับก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ อย่างสายพันธุ์ดอกไม้ที่ปลูกเนี่ยนะครับมีทั้งไม้ดอกที่เป็นของไทยแล้วก็ของนอกนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์หลายชื่อด้วยอย่างชีฟอย่างดราก้อนเบรดอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆสวยมากๆครับนี่ดูฮะเป็นทุ่งเลยฮะ ส่วนค่าเข้าชมนะฮะคุณผู้ชมครับไม่แพงเลยแล้วเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยเขาก็เอามาบำรุงรักษาดูแลต้นไม้เหล่านี้แหละครับ มาเดินเล่นในนี้นะครับอย่าลืมติดกล้องถ่ายรูปมาด้วยนะครับได้รูปสวยๆกลับบ้านแน่ๆผมเองก็เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปเล่นหน่อยฮะ เดินชมสวนดอกไม้มาแล้วนะครับ อยากจะดื่มกาแฟมีคาเฟ่เล็กๆ เอาไว้คอยบริการด้วยฮะ บรรยากาศดีครับ ประทับใจมากๆครับ ถ้าหากว่ามาเที่ยวเนินมะปรางก็แวะมาที่นี่ด้วยนะครับ และก็ต้องขอบคุณนะฮะที่พักฮักเขาคาเฟ่แอนด์โฮมสเตย์เนินมะปรางครับ ที่ดูแลที่พักให้ผมแล้วก็ทีมงานฮะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ